วันนี้นะครับ 2 มีนาคม 2568 เป็นวันแรกของเดือนรอมฎอน ฮิจเราะห์ศักราช 1446 และทางจุฬาราชมนตรีได้ประกาศให้เป็นวันเริ่มต้นการถือศีลอดของชาวมุสลิม โดยจะงดรับประทานอาหารและน้ำดื่มทุกชนิด ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกตลอดระยะเวลา 1 เดือน พร้อมปฏิบัติศาสนกิจตามหลักศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด โดยบรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาลนครยะลา ก็เต็มไปด้วยความคึกคักครับ เมื่อพี่น้องชาวมุสลิมออกมาจับจ่ายซื้ออาหารสด อาหารคาวหวาน เพื่อนำไปประกอบอาหารละศีลอดในช่วงเย็น ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าต่างเตรียมวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารขายให้กับประชาชน นอกจากนี้หลายครอบครัวยังเลือกซื้ออาหารสำเร็จรูปจากย่านการค้าในตัวเมือง ส่งผลให้บรรยากาศการซื้อขายเป็นไปอย่างคึกคักครับ
อย่างไรก็ตามค่ะ การที่มีประชาชนเดินทางออกมาจับจ่ายซื้ออาหารกันเป็นจำนวนมาก ตลอดระยะเวลา 1 เดือนนับจากนี้ อาจเป็นช่องว่างให้กลุ่มคนร้ายแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุ สร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ ทางด้านของพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 จึงได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วย บูรณาการทำงานร่วมกับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น เพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ พร้อมไปกับอำนวยความสะดวกการสัญจรไปมา เพื่อประกอบศาสนกิจในช่วงเดือนรอมฎอน เนื่องจากผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงมีความพยายามที่จะสร้างสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ยังขอความร่วมมือประชาชน ให้ช่วยกันสอดส่องดูแล สังเกตบุคคลและสิ่งของรวมไปถึงวัตถุที่ต้องสงสัย หากพบสิ่งแปลกปลอมนะคะ ผิดสังเกตก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบได้ทันทีเลยค่ะ